อยู่กับความร้อนด้วยใจเย็นๆนะโยม แผ่เมตตาให้เขาไปเถอะ คิดดีกับเขาให้มากๆเถอะ ต่อให้เขาจะคิดร้อน คิดร้ายกับเรา นะเราก็เย็นๆไว้ เมื่อเราเย็นมากพอ ก็จะพาให้คนรอบๆเย็นตามไปด้วย เขาจะเย็นได้แค่ไหน ก็คงเป็นเรื่องของเขา แต่เราต้องเย็นให้มากพอ อยู่กับความร้อนขนาดไหน เราก็ต้องเย็นให้ได้ บางครั้งก็เลือกไม่ได้ ว่าเราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เย็นขนาดไหน ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกใจของตัวเอง สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทอญ แผ่เมตตาให้กับตัวเองเถิด ให้ตัวเองเย็นซะได้ เดี๋ยวคนรอบๆกาย เขาคงจะเย็นได้ ตามที่เราเย็นเหมือนกัน หรือถ้าจะเย็นไม่ได้ ก็แล้วแต่กรรมใครกรรมมัน ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ